มาแล้วครับ fishing ของเรา เอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ
ทำไมพวกคุณคุยกันเยอะจังวะ
อุ้ย เอ้ย ไฟดีเนาะ
เฮ้
เอ้ย
ย แค่มา
โอ้ เอ้ยทุกคนตัวอะไรเนี่ย เย้ โอเค ไปกันต่อทุกคนแต้มสองมาแล้ว ใหญ่ใหญ่ใหญ่ 커요 커. 진짜요? 아 งอแล้วอ่ะทุกคนไง เรียบร้อยทุกคน มันจะมาผ่านเราไปได้ไง มันจะผ่านเราไปได้ไง เย้แทบงอมาแล้ว เย้เย้เย้ไม่จบรอบเช้านะครับ ดู ใส่สองถังอย่างนี้เลยนะครับถังใหญ่ๆเลยนะครับ ชาว 13Crowns FishingTV ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว 13Crowns FishingTV ครับ วันนี้ หมูปิ้งแต่เช้าเลย6 โมงตอนนี้6 โมงครับไม่ตื่นเลยเราเข้ามาก่อนแล้วเราก็ มาจับจองที่นอนกันครับ <laughs> เพราะว่าเราไม่ค่อยได้นอนนะทุกคน ออกจากบ้านมาตี 4นะครับมาถึงนี่ตี 5:30แล้วก็ลงเรือ6 โมง อาหารเช้า กินก่อน แล้วก็ นอน ไปถึงหมายก็ค่อยว่ากันครับแล้วก็เติมยาเมาเรือไปสักเม็ดหนึ่ง <laughs> ใส่กันดู หมูหวานข้าวอุ่นๆได้ที่นอนดีสุดเลย โอเคครับผมทุกคน มากับเรือไพ่บูโฮนะครับ วันนี้มันน่าจะเป็นเกมจิกล้วนๆนะครับแบบ 100% เลย หาพังงอตัวใหญ่กันโอเคครับเจอกัน โอเคทุกคนใกล้ถึงหมายกันแล้ว ดูของกินครับ เรือไพ่บูก็จะมีของกินประมาณนี้ขนมเยอะมาก ครับเนี่ย ขนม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 มี Mango Thailand ด้วยนะทุกคน Mango Thailand ขนมเพียบ ครับร้อน โอเคครับใกล้ถึงหมายแล้วเตรียมตัวกัน นี่คือเหยื่อของเรานะครับใช้เป็น200 กรัมกับเบ็ด5 โอตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลย ดู2 นิ้ว <laughs>
ไปแล้วเหรอ
โอเคครับจะดูกันว่าไม้แรกจะโดนหรือไม่โดน ถึงไม้แล้วรอไต่ให้สัญญาณติดแล้วไป ปึ๊บ ครับ น้ำประมาณ40 เมตรครับทุกคนนะ ปล่อยวิ่ง
กับพระเซียนกับนางเอก สายเรือโค้ง
ถึงพื้นแล้วครับไปต่อ
ปล่อยปลา
เราจะจิกขึ้นมาประมาณสัก20 ทีพอนะทุกคน
คนอื่นเขางัดคู่นี่ปล่อยคู่ เราปล่อยคู่
ขึ้นมาสัก20ทีแล้วเราก็ปล่อยลงไปใหม่
ถอดเสื้อหรือเปล่าตรงเนี้ย
มันก็จะขึ้นมาสักประมาณ15 เมตร โดยประมาณนะทุกคน แล้วแต่รอบนะครับว่า รอบของเราใช้รอบอะไร
ก็ไอ้นั่นทำไมไม่มีเสียง ผมเล่นตั้งนานแล้วถึงจะมาหลุดถึงจะมาเกาะนะ มันมาเข้าใต้เรือแล้วก็มาเกาะ ไม่รู้มา
นี่ไงครับทุกคนโดนละ มาแล้วครับตัวแรกของเรา <laughs> ของแท้เขาเป็นอย่างนี้ปานะทุกคน <laughs> ของแท้มันเป็นอย่างนี้นะครับ
มันไม่ได้นานหรอกรอครับพี่ โอ้ยตัวโต
잠시만요 ลงมาเกี่ยวเราทุกคน แป๊บนึงนะครับ โอเค สระปองเลยนะครับนี่แน่เย้ มาแล้วแต้มแรก โอ้ มันมาก แรกของเราทุกคน ฟังเราเบบี้ โอเคครับ เดี๋ยว ไต่เขาก็จะเอาไปมัด cable tie ให้เราแล้วก็ไปปิดตัวให้นะครับ ว้าวโอเคขอบคุณครับลามต่อ
วันละ
<laughs> ดูครับทุกคนนี่มันสงครามอ่าวหรือเปล่า เรือโคตรเยอะเลยทุกคนโอ้โห2 4 6 8 10 12 14 16 18 ลำนะครับเฉพาะฝั่งนี้นะทุกคน มีฝั่งข้างหลังเราอีกนะครับ ไกลๆนู่นก็ใช่นะนู่นน่ะ โอเคครับเรือเยอะมาก แต่ก็ ไต่ก็ยังพาหาปลาได้ครับทุกคนโอเคลุยกันต่อ โอเคครับหลังจากที่เราได้ไปแล้วหนึ่งตัว ไต่วนมาให้อีกรอบ ที่เดิมครับตามรอบเหมือนเดิม นี่เหยื่อเรามีรอยเลือดแล้วนะทุกคน
เอา
เอาเรื่อง ไปกันต่อ งอแล้วอ่ะทุกคนไง อากาศตอนนี้ประมาณ2 องศา มือเย็นเจี๊ยบ ไปกันต่อ ไปกันต่อทุกคนแต้มที่2มาแล้วครับ เป็นไงบ้าง นี่ตัวนี้มันสู้มือว่ะทุกคน ขาดครับไปบาดกับเพื่อนข้างๆ โอ้ไปโดนกับลุงขาดทุกคน
ชี้เปล่าดิ
ใช่ พลาดกับลุง
ดีนะ
ขาดครับโอเคครับทุกคนหลังจากขาดไปเราก็เปลี่ยนเหยื่อมาใหม่ EP 2แก้แค้นมันใหม่ ชื่อโดนแล้วครับทุกคน ของแท้ต้องแม่ประนอม พัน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  โอ้ยขาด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 
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน เดี๋ยวเดิมสามคันเลย
ไปแล้ว
แล้วมั้งเอา พันยับเลย
โอ้ยมันได้ดึงปลามันดึง
อ๋อของนี้ก็โดนเหรอ โดนว่ะ ดูก่อนดูสายก่อนกี่รอบอ่ะ
เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้
พันทางไหนพันบนพันล่าง
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างลอดใต้ไปลอดใต้ไป
ใต้แล้ว
ได้แล้วทุกคนแต่ว่ามันพันกันวุ่นวายนิดหน่อยนะครับ นี่ไง เย้ ใช้ดีนะทุกคน ไปล่าตัวที่3กันต่อ เรียบร้อยทุกคน มันจะมาผ่านเราไปได้ไง มันจะผ่านเราไปได้ไง ไม่ต้องล้าง ไม่หลุด โอ้หลุด นี่ครับทุกคนผลงานปลารอบเช้า ยังไม่จบรอบเช้านะครับ ดู ใส่สองถังอย่างนี้เลยนะครับถังใหญ่ๆเลยนะฮะ เดือดมาก โอเคครับ ลุยกันต่อ พักกลางวันแล้วครับทุกคนตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงเที่ยงนะครับ กับข้าวเรามีอะไรบ้าง ข้าวหนึ่งกล่องน้ำซุปถั่วหนึ่งถ้วยแล้วก็หมูผัดหวานนะครับแล้วก็ กิมจิบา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 ไส้กรอก โอเคครับเดี๋ยวพักกินข้าวแล้วก็เติมพลังเสร็จเราก็ไปลุยกันต่อครับย้ายหมายไกลๆนะ หมายนี้น้ำลึกครับ60 ถึง 90 เมตรไต่บอกจะเจอตัวใหญ่ไหมลองดูครับ น้ำลึกมากเลยทุกคน
ระวังเราไปแล้ว
ซ้ำชี โดดแล้วครับ
รอดไป
โดดละจ้าอินซีน้อย น้องมูจักตา อินซีเล็กครับทุกคน ก็ขึ้นมาเลย เดี๋ยวเราให้ปล่อยให้มันไปพันพี่ชินก่อนนะครับ ปล่อยให้มันไปโดนพี่ชินก่อนนะครับ
พี่ก็โดนนะเนี่ย
เทระปง อินซีเล็กนะทุกคนไซโล ไซโลไซโล ใหญ่ใหญ่ใหญ่커요 커 진짜요? 아, 오, 야, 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 야.
บอกงานไม่ได้นะอะไร
아,
พี่ก็ได้นะพี่
크다.
หลังเรื่องนี้ก็เลยได้ตายซะแล้ว
ได้ฉายแน่นางกู อาจิกมอเลย อ๋อ 힘이 왜 이렇게 좋아? ตัวใหญ่ครับทุกคน
พี่ก็ลงได้ใช่ไหมพี่เนี่ย
เดี๋ยวพี่ชิน ใหญ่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 
ไอ้สรุปเลย
อ๋อ 안 돼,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  안 돼.
라인 컸어요, 아주머니.
네. 아.
열 마리. 열 마리, 열 마리. 열 마리.
아직 멀어요. 안 큰데?
다른 데 걸렸나? 아, 켰구나.
우와. 예, 대방어. 방어 맞죠? 예, 대방어 마님. 예, 예, 예. ยอดเลยครับ เดี๋ยวถ่ายรูปกัน ตั้งเข่างัดเลยเรือครับ เบรกแน่นเลย รีโว60 ปอนด์ไอตัวใหญ่อะดูดิคันโคตรตึงอะของเขาอะใหญ่แน่ไม่ไหวแล้วตั้งขาอย่างเดียวอะปวดแรกปวดแขน
น่าจะประมาณ50-60 เมตรนะนาที จากข้างบน
ขออีกโดนอยู่พื้นว่ะโอ้ยกดแล้วว่ะทุกคน ไม่เล็กนะตัวนี้ก็ไม่เล็กนะโอ้ยไม่เล็กนะเนี่ยโอ้ยอุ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 ้ยตอนแรกคิดว่าตัวเล็กทุกคนไม่เล็กแล้วไม่เล็กแล้วไม่เล็กแล้วถอยเบรกหน่อยครับตัวนี้มีไซส์เหมือนกันครับมันแค่สู้ช้าเฉยๆครับทุกคนเฮ้ยมันคิดช้าของอีกอะ
อยู่ของ
ตัวนี้มันสู้ช้าครับทุกคนมันเพิ่งมาสู้ข้างบน
ไป
เยอะเลยครับเยอะเลยเดี๋ยวผมจัดการเอง
รักเลยทีเนี้ย
요즘 라이트 떠져 라이트 떠.
크다. 사이즈 좋다. 으아. 오. อัดทีแรกไม่เป็นไรทุกคน อัดไปอัดมามันสู้เฉยเลยวะ 다 왔다, 다 왔다. 제 거 아니에요? 제 거인데?
올려, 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 올려.
우와. 오케이. 예. ตัวใหญ่อีกแล้วครับทุกคน ว้าวของอร่อยไง
잘라줘, 잘라줘, 잘라줘.
เต้ตัดก่อนนะครับ
잘라.
อ้วนมากปังงอ ปังบะ ดูลูกเขาโดนเหมือนกันว้าว เอาลูกก็ใจเหมือนกันครับ โอ้ใหญ่ มาแล้วครับพี่ชินของเรา เอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ
ทำไมพวกคุณคุยกันเยอะจังวะ
อุ้ย เอ้ย เขาแบก อัดมาด้วยความกดดันครับเหมือนเก็บกดอะไรมาสักอย่าง
มึงตามมาลุ
อุ้ยใหญ่นะใหญ่นะทำไปเล่นนะ เฮ้ยตึงนะพี่ชิน
เอาดีดีเอาดีดีเอาดี
ตึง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  คตาคตา ใส่ดีนะทุกคน
สายน้องแนทก็ได้รอแล้ว จังหวะ
อุ้ยใส่ดีนะทำเป็นเล่น
4-3นะ ใจเย็นป่ะ
เก็บก่อนแป๊บนึง
4-3 4-3 4-3
เอาเรื่อยๆพี่ชินเรื่อยๆเรื่อยๆ
เรื่อยๆเลย ตัวขาด
โอ้โหสายกูอยู่ไหนวะเนี่ยเชี่ย
เก่งขอคลิปพอสับสักคลิปหน่อยดิ
ไปแล้วครับ
ว่างผม
ชินกำลังงัดนะฮะทุกคน อึบ ปั๊ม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 
ขึ้นมาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
힘이 없어요 힘이.
มาเลย
아.
พี่จ้างอะไรอยู่
<laughs>
จ้างเลย
왔다 왔다 มาแล้วครับ ไฟดีเนาะ
โอ้
โอ้ย
ย แค่มา
โอ้ยทุกคนตัวอะไรเนี่ย
ทุกคน
เย้ 이름 뭔데요? 네? 이름은
เฮ้ย ทุกคน
고기 이름은 뭐예요?
ว่าข้างบนมันหมดนะเอก
เฮ้ยทุกคน
เฮ้ย
ของแปลก โอ้
เฮ้ย
วู้
들어봐.
ไม่ใช่นะเนี่ยเจาะรูมันก่อนพี่เจน
야, 다금발이야. 이거 다금발이.
นี่เหรอ
เออ
โอ้
ว้าวทุกคน
มี gripper ไหม
갖고 와. 사진 포토하게 포토.
เออ
หมอทะเลครับทุกคน
เรามี gripper ไหม
หมอเลหมอเล หมอเลหมอเล
พี่ไปถ่ายด้วยพี่
เฮ้ยหมอเลไซส์4 โลได้มั้งทุกคน
โอ้ย
ดูดิ โอเค
안 됐다.
여기 어디까지요, 사장님?
거기, 거기.
โอ้60 60เซนนะ
65.
65.
헐.
ว้าว
65เซนทุกคน
셔터 빠.
โอเค ปลาเยอะมากทุกคน เขาเอาไปแล้วครับส่วนหนึ่งนี่เรือ ดูดิปลาเก๋าวิชิตโคตรใหญ่หมอทะเลเต่าทะเล โอเคครับทุกคน ดูเรื่อง